สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดระยองค่ะโบจะพาทุกท่านมาชมโครงการบ้านเดี่ยวกันบ้างค่ะกับโครงการมาบยางพรล้านนาวิลเลจค่ะโครงการแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ที่มาบยางพรค่ะอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองที่นี่นะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลค่ะที่เหมาะสำหรับหลายๆครอบครัวหรือว่าใครนะคะทำงานอยู่ที่จังหวัดระยองอยากจะได้บ้านพักนะคะที่เดินทางได้สะดวกค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะอยู่บนถนนทางหลวงค่ะหมายเลขสามศูนย์หนึ่งสามค่ะอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลยทั้งใกล้โรงพยาบาลปิยเวชระยองค่ะและก็ยังใกล้กับเทสโก้โลตัสบ่อวินอีกด้วยบ้านนี้จะเป็นโครงการบ้านเดี่ยวขนาดชั้นเดียวนะคะส่วนในบ้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมเข้าไปชมกันค่ะ บ้านนี้นะคะขนาดพื้นที่อยู่ที่ หกสิบสาม ตารางวาค่ะมีทั้งหมด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะจอดรถได้ สอง คันนะคะแล้วก็ยังมีพื้นที่บริเวณด้านข้างของตัวบ้านและด้านหลังของตัวบ้านด้วยค่ะซึ่งเดินเข้ามาตรงนี้ค่ะเราจะเจอกับห้องโถงกว้างๆแบบนี้สามารถทำเป็นมุมรับแขกก็ได้นะคะแล้วก็พื้นที่ด้านในของตัวบ้านค่ะสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารเอาไว้นั่งทานอาหารกับคนในครอบครัวได้ซึ่งนอกจากตรงนี้แล้วนะคะยังมีประตูด้านหลังของตัวบ้านค่ะสามารถเชื่อมต่อออกไปด้านหลังเลยคุณจะทำเป็นครัวไทยต่อเติมด้านหลังก็ได้นะคะหรือว่าใครอยากทำเป็นมุมนั่งเล่นทำเป็นสวนหย่อมก็เหมาะมากๆเลยค่ะ สำหรับในบ้านหลังนี้นะคะยังมีสองห้องนอนด้วยกันค่ะห้องนอนแรกนะคะจะเป็นห้องนอนใหญ่จะอยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวบ้านซึ่งห้องนอนใหญ่นี้ค่ะจะมีห้องน้ำในตัวนะคะประตูห้องน้ำค่ะเขาออกแบบเป็นบานสไลด์เพราะฉะนั้นจะช่วยประหยัดพื้นที่ของตัวบ้านให้ด้วยมีสุขภัณฑ์ในตัวห้องน้ำให้อย่างครบครันเลยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งห้องนอนนะคะจะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะจะเป็นห้องนอนไซส์เล็กนะคะซึ่งห้องนอนตรงนี้จะไม่มีห้องน้ำค่ะแต่ว่าเราจะมีห้องน้ำส่วนกลางอยู่ด้านนอกอีกหนึ่งห้องด้วยกันค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการบ้านเดี่ยวมาบยางพรล้านนาวิลเลจ โดยเริ่มต้นจากโรงพยาบาลปลวกแดง ขับตรงไปบนถนนหมายเลข สามศูนย์หนึ่งสาม ประมาณ เก้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมบ้านหลังนี้ถูกใจกันบ้างไหมคะท่านไหนที่สนใจนะคะกำลังมองหาบ้านในจังหวัดระยองค่ะแนะนำหลังนี้เลยนะคะเรียกว่าเป็นบ้านชั้นเดียวที่ครบแบบพร้อมอยู่เลยค่ะ และก็ราคางบประมาณแบบจับต้องได้ แอบบอกนิดนึงค่ะ เริ่มต้นนะคะ หลังนี้แค่ สอง ล้านต้นๆ เท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ อย่างที่โบบอกไปเมื่อตอนต้นแล้วว่าที่นี่อยู่บนทำเลศักยภาพนะคะ ใกล้กับโรงพยาบาลใกล้กับชุมชน แล้วก็ยังมีร้านอาหารมินิมาร์ทอีกด้วยค่ะ ใครที่สนใจโครงการแห่งนี้ หรือว่าอยากจะชมสถานที่จริง สามารถนัดหมายกันได้ค่ะ หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือจะเป็น YouTube Channel ของเราค่ะ ที่เรื่องบ้านๆ by J Asset Management นะคะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อให้กับทุกท่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของโบแล้ว ครั้งหน้าเดี๋ยวโบจะพาไปชมที่ไหน อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ